สวัสดีครับผม มื้อนี้เขยหล่าอยากกินแกงหน่อไม้ครับผม มื้อนี้สิพาไปหาหน่อไม้ครับผม พอดีช่วงฝนตกหน่อไม้ออกครับผม ไป บ่ต้องหยังหลาย เดี๋ยวสิพาไปเอาหน่อไม้มาแกงมื้อแลงครับ เด้อ เปลี่ยนนั่นรองเท้าก่อน เข้าป่า ใส่รองเท้าบูทกันครับผม โอเค ไปครับ ไปเอาเครื่องมือกัน เครื่องมือ <laughs> ได้เสียมกับกะคุครับผม ไปหาหน่อไม้ครับ ครับผม ฮอดป่าหน่อไม้แล้ว ไปครับ ไปเบิ่งกันว่ามันสิมีหน่อบ่ โอ้ มีอยู่ครับผม แต่ว่า โอ้ หน่อใหญ่ครับ หน่อใหญ่ครับ มีแต่หน่อใหญ่ครับพี่น้อง พู้นน่ะ แต่ว่าซุมนี้มันยาวแล้วครับผม เดี๋ยวไปเอาไอ้ซุมมันหน่อน้อยๆ อีก พอได้ใส่เฮ็ดไปแกงครับผม มาพี่ โอ้ ได้แล้วครับ โอ้ นี่ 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 พอดีเลย พี่น้องเบิ่งนี่ครับผม อุ้ย เอารถนี่ เบิ่งเนี่ย โอ้ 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 เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งดูพุ่น เบิ่งกับตัวผม เบิ่งดู หน่อไม้นะครับ ได้แล้วหน่อหนึ่ง เอา โยนไปทางพุ้นเด้อ อันนี้อีก โอ้โห นี่ก็มี โอ้ย หักเอาเลย โอ้ โอ้ย ครับผม ได้แล้วนะครับ โอ้ อันนี้ก็น้อยโพด บ่พอเอาครับผม ไปหาที่อื่น โอ้ หน่อหนึ่งอยู่กลางที่ สิเอาจั่งใดน้อ เอาได้บ่ล่ะนี่ หน่อ โอ้ เอา ได้อยู่ ได้ครับ โอ้ ครับผม ได้แล้วครับ ได้แล้วเนาะ เอาไว้พี้ก่อน ไป ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งทางอื่นครับผม โอ้ ใส่กระคุก็บ่ได้ครับผม ดูพุ่นนะ เอาน้อยๆ ใส่กระคุแล้วกัน อันนี้ โอ้ เอาไปได้เลย อันนี้แบกเอาบ่ <laughs> โอ้ ได้แบกเอาครับพี่น้องเอ้ย หน่อใหญ่คักหลาย ได้หน่อเดียวนี้ โอ้ อิ่มเบิดบ้าน ไปครับ ไปเบิ่งอีก โอ้ ครับผม นี่สามหน่อแล้ว เอาอีกจักสองหน่อก็พอเนาะ นี่ครับผม โอ้ ครับ โอ้ เป็นตาสะออนครับพี่น้อง หน่อไม้ เอาอีกจักหน่อ โอ้ย พู้นนะ ครับผม
หน่อไม้อิหยังนี่
หน่อไม้ไผ่ตงครับ ปลูกได้บ่ได้โดนนะครับ ปลูกปีกายนี่ แต่ว่าแตกออกเร็วขนาด หน่อมีแต่หน่อใหญ่ นี่เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน่อไม้ครับผม <laughs> สิไปกินจั่งใดเบิด มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน
เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
มากินข้าวแลงนำกัน เพราะว่าผมมาหาหน่อไม้เพื่อที่จะไปแกงกินมื้อแลงครับผม เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวต้องไปหาไอ้ย่านางครับผม ไปหาย่านางไปสำหรับเฮ็ดแกงกินมื้อแลงครับผม เอา พี่น้อง มื้อแลงมากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อครับ เพราะว่ามื้อแลงนี่มันหาแนวกินยาก ก็เลยปลาก็กินดู๋แล้ว เอาเป็นว่าฝากกดไลก์ กดแชร์ กด
บ่ไปหาย่านาง
ซับสไครบ์นะครับ ซับสไครบ์ บ่แม่นซับสไครบ์ ซับตะไคร้ <laughs> ซับสไครบ์นะครับผมนะ กดติดตามให้นะครับผม ถูกใจนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้เขยหล้าได้ผลิตวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกต่อไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่รับชมเขยหล้ามาหาหน่อไม้ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ